แพทโน้ตเฉลยเพศทายาทพันล้านต้อนรับสู่รังษีสิงห์พิพัฒน์มีเรื่องราวให้ตื่นเต้นและเรียนรู้อะไรใหม่ๆในทุกวันกับการเป็นคุณแม่สำหรับนางเอกสาวแพทริเซีย กู๊ดหลังจากแต่งงานกับสามีตระกูลดังโน้ตวิเศษรังษีสิงห์พิพัฒน์ ไม่นานก็ออกมาประกาศข่าวดีตั้งท้องลูกคนแรก ปัจจุบันแพทริเซียก็อายุครรภ์กว่าสี่เดือนแล้วเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางรูปร่างอย่างชัดเจน และล่าสุดคู่รักแพทโน้ตก็ได้จัดปาร์ตี้เลี้ยงฉลองกันเล็กๆพร้อมเฉลยเพศลูกจากการตัดเค้ก และผลปรากฏว่าลูกคนแรกของตระกูลรังษีสิงห์พิพัฒน์เป็นลูกสาวนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าก็จะได้เห็นเห็นโฉมหน้า บอบีตัวน้อยแล้ว